งานแห่กฐินเนาะ แห่กฐินบ้านร่องหวายนะครับ งานประเพณีอีสานนะครับ บ้านร่องหวาย ที่ตำบลร่องวัน อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายนะครับ แต่เป็นถิ่นอีสานทั้งหมดเลยครับพี่น้อง เป็นขบวนฟ้อนนะครับ ครับ ขบวนฟ้อนก็จัดว่าสวยงามนะครับ มีทั้งล้านนานำนะครับเนาะ คือเหนือมีสะสมปนกันนะครับ เป็นขบวนฟ้อนที่ ตัวนี้เป็นเหนือนะครับ มีชุดขาว เป็นหลายชุด เพิ่งล่มไปเจ้า มีแต่เอาเงินแดงรับพี่น้อง นี่คือขบวนนะ นำหน้า ขบวนแห่กำลังมานำก้น พุ้นน่ะ ต้นขบวน ขบวนฟ้อนยังบ่ทันมาฮอดอยู่ เยอะ ขบวนยาวใหญ่ เอายิ้มนะ <laughs> ยิ้มแน่ เคยงามอยู่แต่กี้ว่าซั่น โอ้ย ต้นโพธิ์ต้นเงินเขาเจ้า นี่ครับ นี่ร่มนี่ก็งาม สวย ร่มก็สวย แต่ละคุ้ม แต่ละข่วง แต่ละกลุ่มนะครับ เขาเจ้าก็เฮ็ดกันมา ร่องหวายนะครับ บุญร่องหวาย ตำบลดงมหาวัน กำลังจ่อเข้ามา จ่อเข้ามาแล้วพี่น้อง เออ นี่มะม่วง นี่ก็หมื่นกว่าบาท แต่บ่บอกป้ายว่ามาจากไสแหน่ เป็นขบวน ลำนี่ประมาณ 20,000 นี่ครับ เราสมทบสร้างศาลากลางน้ำพี่น้อง โอ้ ต้นไม้จ้องนี่ก็สวย ครับ ที่บุญล่องหวาย คือมื้อนี้มื้ออื่น ถวายทานมื้ออื่นนะครับ ที่บุญล่องหวาย สำหรับปลาเล่านะครับ ที่บ้านผู้ไทยอยู่นี่นะครับ ปลาเล่าในวันที่ 3 นะครับพี่น้อง เชิญนะครับ ถือว่าถือโอกาสประชาสัมพันธ์ไปนำนะครับ แต่ละกลุ่ม แต่ละกลุ่มบ้าน กลุ่มเขาเจ้าบ้านใหญ่นะครับ ร่องหวาย กลุ่มแต่ละบ้านแต่ละหลังคาเรือนนะครับ แตกเรือกันมา เขาเจ้าก็มาสมทบ บ่ทันฮอดกลุ่มฟ้อน ย่างธรรมดาแล้ว พุ้นละใกล้ๆ หม่องเขาเจ้าสิ หม่องโฮมเขาเจ้าสิฟ้อน กลุ่มนี้ฟ้อนอยู่ ฟ้อนหลายแล้วก็เมื่อยแล้วครับ แห่รอบบ้านเนาะ กลุ่มนี้ทนกว่าหมู่นี่บ่เมื่อย
เฮ็ดจั่งใดก็แยงแต่กระจก
บั้งไฟตะไลพี่น้อง โบราณเลย แต่บ่มีพลุ ครับ ที่วัดป่าบ้านเหล่า ครับ วัดป่าบ้านเหล่า วัดเดิมวัดหลวงปู่ขานนะครับพี่น้อง ครับ เพิ่นได้สถิตอยู่ในดวงใจตราบนิรันดร์ สมเด็จพระนะครับ นี่เป็นหนองสระ สระน้ำนะครับ มื้อแลงมีพี่น้องประชาชนมาวิ่งออกกำลังกายตรงนี้ นี่คือสระของหลวงปู่ ของหลวงปู่ขานได้ทำไว้นะครับ จับมือจับถ่ายก็ค่อนข้างจะโคงเคงโคงเคงหน่อยนะพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ หลวงปู่ขานนะครับ โอ้ย ยอดพิพิธภัณฑ์ ยอดพระธาตุของหลวงปู่นี่ มีเผิ้งเข้ามาจับเต็มเลยนะครับ อ้อมข้างเลย ผึ้งหลวง ป่าก็มีอยู่ด้วยล่ะนะครับ ก็มีประชาชนคนไปคนมา มากราบไหว้ขอพรนะครับ ของหลวงปู่ หลวงปู่ท่านประกอบแต่คุณงามความดี หลวงปู่เป็นสายหลวงปู่มั่นนะครับ ท่านได้มรณะไปภาพไปแล้ว เนี่ยขึ้นมาเบิ่งข้างด้านบน ไปพิพิธภัณฑ์นะพี่น้อง เตียงก็ผูกโบดำผ้าดำ โอ้ เผิ้งหลายเนาะ ผึ้งหลวงเยอะ นี่เป็นทางเข้า ทางเข้าในวัด ป่าก็อยู่บนดอยนี่แหละพี่น้อง อยู่บนดอยนี่เลย บนดอยนี่มีกู่เก่า ที่หลวงปู่ท่านมาตั้งแต่ปี ขึ้นมาเป็นปี 2510 หรือ 2511 นี่บ่แน่ใจนะครับ มาประมาณนั้น ที่ขึ้นมาอยู่เทิง เพิ่นมาสร้างวัดอยู่ที่วัดนี้นี่ครับ โอ้ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งไกล วัดนี้ใหญ่ แล้วบ่ทันได้เข้าไปใน วัดป่าบ้านเหล่า ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายนะครับ ถนนนี่เพิ่น <coughs> เทใหม่ ลาดยางใหม่ ก่อนแรกๆ จะมีอยู่พู้นพี่น้อง บันไดนาคขึ้น ขึ้นทางด้านพุ้นด้านหนึ่ง บันไดนาค กุฏิหนองผือ กุฏิธรรมสโร โอ้ ท่านผู้เพิ่นมีนามสกุลหนองผือ เพิ่นว่าสร้างไว้นะครับ ตั้ง ทางนี้มีรถเลี้ยวเอี้ยวขึ้นไปพู้นพี่น้อง กุฏิอยู่เทิงพู้น แต่ยังบ่ทันได้นะครับ ลาดยางอย่างสวยงามเลย ลาดใหม่ๆ ประมาณนี้ก่อนพี่น้อง เพราะว่าสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ไปกี่นาที 5 นาทีแล้ว วัดป่าบ้านเหล่า เป็นลื่นๆ ลื่นๆ จักหน่อย เอามือจับเอาพี่น้อง ไม่ได้ใส่ไม้เซลฟี่